Up over black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's kinda bad After her there ain't no coming back Wanna take a run at that I think she's feeling me, turn it up a few degrees My imagination of her body gets the best of me Oh gosh, she's such a tease Bitten lips, bruised knees I'm addicted to her, need her touching me Cause she got a bad little waist And we tearing down this place Off the liquor that we chase egos to the face Baby, I don't need no space Coming closer for a taste And I'll show you how I make every just fade away cause she's like sex, drugs, cocaine body so insane, jealous of the clothing that she wears up on tight diaphragm All game, no shame, baby game in a play I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่างน้ำซองมาลาปัสสุดกับไอ้เพื่อนอยู่เทิอยู่ตอนนี้ถ้าไต่เงามาไต่เงาพิดนัดไตเงาลืมเดี๋ยวจังหน่อยคุณมาคนมา,นาไปเดี๋ยวเขามาลองแก้งเล่นแถวนี้ป๊อปแถวนี้ นายเ่นมาเ่นว่าไตนหงาลืมเอา่อยละโอ้โหเชียวให้เบิดเลยวันนี้ <c oughs> นั่นไงนั่นไงเอาจนได้เปิดอยู่เปิดกล้องอยู่โหตกเล่นเขาชั่วตึงเปี้ยเอาแต่ซาวเลยรอไตเรือมานี่ไงเอาแล้วหืมโหเชื่อ นี่ไงออ <laughs> โอ้โหน้ำตื้นๆโอ้โหใสดี <laughs> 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 อยู่กล้องไงอ,อ้บัวนะออกมากัดเลย <laughs> ส่วนมากปลาที่อยู่แรกๆนี้ <laughs> เป็นปลาโคนไม่ใช่ปลาโง <laughs> อืมันอ,อยู่ตัวเดียว <laughs> ม,มันในไ อ้นวนเลยแต่เศร้าอ่ากลบมาฮอดบางนึงไงน,งนี่ตึงเปียแต่เศร้าโอ้โหดูใสอ้วนฝ่าม,มืองงาเต็มปากเง,งี้งหนึ่งป๊อปเปอร์ดี๊ด แมนละอันนี้คนเครื่องขึ้นเึงะ đó mình ăn à เอาเด้อเอาอยู่ แมนได้ตัวหนึ่งย,ย, <laughs> ยืน <c oughs> นิ่มนะเจ้า,นนา,นา,นาได้เบอร์โขอน้ไเอออเาิเอนนั่นซูนหวาไหนมันซูนหวาเลยนั่นมันกูเบอร์โทร

ก่อนมาไปขึ้นไปขึ้นหรอมาไปเนี่ยทางหลังดก่อนเออหลังคนับโอ้วางเดินนี่แล้นเ่งหัวนั่นแป้งนคนเนื อย่างนี้เนะโอเคไงละ <th>

โอ้โหโอ้โหโอ้โหหมุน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเอาเลยพี่นี่ต้องขีด อ๋อบรมีอ๋อโอเคโอเค มันเหมือนก็ดีก็ดีมันเยื่อนอ้นํามันก็เลยตีได้ไกลอันนี้มันเป็นเหยื่อผีน้นาํากด็ดีเหมือนฟังมันจะแตกมันจะไม่ดี

ăn này ăn này tôi nói cái năm mà nên ngay nên ngay lâu không trứng cá cát đột khinh thường khuất xuống này ôi áo léo trúng mưa Gracias โหไซส์ oh, สวยหยิบร้อยเลยพี่เรียบร้อยหยิ oh. <Yahoo. S 1> บร้อยมาแล้วแต่มันบเอาเทำไปแป๊บเดียวก็บวันขึ้นอยู่หันแล้วเต็มเลย

เอาเบดปเอสะพานเอร์ไว้ chị Nam nè <laughs> <No. cười> oh. oh, à, có ạ. Bà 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 bà. <laughs> đây <Điều> yêu Nè Bỏ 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 bỏ

เอ้มือหน้าพาเขาไปไมามากะเปิดบูินอไปจกท่ออมาบนลุกกรได้ที่พ่อกระจัดมันตะลางมอไดผู้ใดผูดไดก็ไดกไดกไดนี่ว่ะพวกนี่ว่ะเออเอารไดไไหมดจะมักเลยอันนี้เยอเอมันเบาเ้อเออแต่ว่ามันเบายพวกน้ำตื้นได้อยู่เบาเนาะแม่หนึงัจะซื้อหันได 30 20 <As> <im> 30เลยก็บี้นะอ๋อก็ดีนี่ๆๆเอออย่างนี้บี้นี่้ตัวนี้เอ้เอ้ยบ่บอกอบตนันก็ซื้อมาให้นี่ตัวนี้เลือกเอารถัสีใด อันนี้มันส enfin ีบัววะเดสีชมพูดรสสีบัวคุณสไลด์แถวบ้านเฮามันน้ำาตื้นเฮาเร่นพวกเนีเบาเน้น้อยอันนี้คอยศัยตีปลาแตกนะเออแมนอันนี้ได้กันปลาแตกขึ้นหน้าน้ำได้าะอเด้อแกววะลมลกือ เดี๋มึนงหน้ากันไปม้ใช่ได้เขียมไว้เังโอ้ยระจักนเสอก็ต้องโจรัดเราตอนนั้นอย่างสามแสนห้าเนาะไปสามแสนใช่ใช่ใจแล้วเดี๋ยวเดือนสิบสองจะโทรหาเป็นทิงว่าตอนนี้มันฟูยังอมเออขั้นฟูเลยโ่สบอกเจ้ายิงยิงอะรบางกีก็ไลยิงอยู่เดี๋ยิงไม่ถูกอปืนอดี๋ยวจะยิงปืนเป็นนเย มันอยู่ในแหน่พุทมันบอกาะมันอยู่เห็นแต่ปากมันง่าบง่าบง่าง่บอยู่ยิงมาเถอะเรายกูเขาเขาใช้ตีฝาแตกอันนี้เวลามันปล่งโปร่งโปร่งแบบดึกดึกซึ่งปั่วเนี่ยอันนี้ปลาแตกเบากระยามันตีมอมมันเกิดมันลง่เลิกตัวเนี้ยมันยึดนะพอดีมันลงลึกนี่นะ โทรมาโโทรมาลูกเออแล้วดีนี้เดนสิโทรมาเช็คดูเียเอพราะเรมีลูกค้าให้พาไปตลอดอากาศหนาวันน้อนนะเราคอยโะกีนไปโทรมาเลยคอยฮับปากคอยคอยฮับโลดวนี้โทรมากระยาคอยมาเสียสัจจ้าด้วยับอะไรนะต้องคอยขอเลื่อนมือไปโลดอได้เวมาแล้เดยจะโทรมาบอกคอยได้ับเลยคอยว่าขอเลื่อนมือซาเห็นไหมลูกค้าพ่อหน่มีแต่คนไทยนะนี่นี่นี่ พ่อกับคนไทยรู้วนได้จุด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 เมื่อเมื่อมาขายมาขายขายแทนโอู้นนี้นนี่ แม่ไม่พวกนิงปาไ่เสี่ยงวะบอมีอันนี้เป็นปืนลมป่ะปืนด่างยางอะไรเงีบยมันเป็นปืนกระถุ่นนะแต่ไม่เห็นเป็นปืน่อยตาแตกว้ายังได้เหมือนเดิมเลยเฮ้ยตีปลาฟูงตีถึกบอมขึ้นพอดีพอดีมันกินนักนะเรื่ใจมากนะไวสิบเบ็ดนี่นะใจมากก็ซื้อดอกแม่ ได้ไม่ได้ก็ย่ามือมันได้เห็นบอกคืออันบอกคืออันนั้นมาจนเต็มถังจนต้นเรือนะก็ตันแกไตัวแกเซียนก็มีสีมือเ่นบะเรามีสีมือภูมิประสบการณ์เยี่นี่เด้หลายอันนี้บอกว่าอนี้เนี่ยอันนี้จุดประสงค์มาคือจะมาดูปานินมันฟูไม่ได้มาตีปลาหรอกใส่ว่าปานินจะมายิงปลาฟู ยิงขึ้นร้ายเออยิงแล้วมันตีดต่าสายนี่เลยวะแม่แม่ยิงแล้วก็กาะขึ้นมาเก็บขึ้นมาไปเลยมันก็คาดึงเอาเลยมันคาอยู่ดอกก็ดึงแห้งอันนี้แห้งเอาแท้าวะบัดร้อนอันบักโบซื้อมาให้ฮันมันโบแห้งน้ำสายมันเป็นน้ำสายน้ำโบยิงเห็นนะลูกจุ้ยไปตัวไปอ่ะอ่ะตะลังขึ้นยาเดียโอ้ยขึ้นบลไดกมันแข็งนะขึ้นบลาดกขุนปลาดกเนื้อล็อกแล้วเนี่ยล็อกแล้ว อันนี้ชาวพันธ์เหรอพี่ชาพันโอ้ค่ะเด็กนไายยิงงานอีกเอาไว้ดีๆเนี่ยอันมื่อนั่นก็มาถามหาว่าไปใส่ของเอาตู้หาหกองหาถุงเนี่ยถุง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 แกงเนี่ยถุงแกงน้อยๆก็ใส่กลาบคือเราหันเอากล้บกองนั้นทำมาใส่นะครับ กับเบ็ดของเราของเด็กของเ้าตู้ตู้นอนอยู่ดอนว่าไปดได้นอนอยู่นี่ะนอนอยู่นอนดอนแล้วก็เื่อไปนอนในบ้านในบ้านทันมานะนอนเดี๋ยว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 ว่าคอยชีทุกโอ้หมดทันแล้วเอาเบ็ดแล้วเอาเบ็ดเลยเด้กำลังจีกับเลยนี่ได้อยู่อ๋อได้อยู่ เดี๋ยวงอนบ่อยมือกัมาก็ตัวอ่า่าอตีบอร์เลใ่วะ่อ่ะตัวอาตัว้ดีึสงามิดมาลททงวผู้ใดกับมาช่วงที่นี้น้ำสวงน้าสวงผู้ใดกับเต็มทางเต็มทัง ม,มันแตกไก่มันขึ้นไก่นบนมันวนออม,าท,ม <laughs> ทางนี้จะกกลับแล้วทางนี้นะ